How to protect yourself from COVID nineteen. Grade four Conversation. Wear a face mask. Wear a face mask. Number two, wash your hands often with soap and water. Wash your hands often with soap and water. Number three, wipe your hands with alcohol gel. Wipe your hands with alcohol gel. Number four, keep social distancing. Keep social distancing. One more time. Keep social distancing. Number five, avoid crowded places. Avoid crowded places. Avoid crowded places. Number six, eat healthy and cooked food. Eat healthy and cooked food. Cover your nose when coughing and sneezing. Cover your nose when coughing and sneezing. Cover your nose when coughing and sneezing. Always check your body temperature. Always check your body temperature. Always check your body temperature. Do exercise. Do exercise. Do exercise. Number ten, see a doctor when you feel sick. See a doctor when you feel sick.
สวัสดีค่ะ คุณครู Vacharee Suwannaket จากโรงเรียนสารศาสตร์ประชาอุทิศพิทยาคาร วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลัก ก่อนที่เราจะไปแสดงวิธีทำนะคะ ให้เรามาทราบก่อนว่าการคูณคืออะไร พูดตาม teacher เลยนะคะ การคูณคือการบวกเลขที่เท่ากันอย่างลัด การคูณคือการบวกเลขที่เท่ากันอย่างลัดนะคะจำไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปลับสมองกันทั้งหมดหกข้อนะคะที่นักเรียนเอ่อคุณครูมีคณิตคิดสนุกมาให้นักเรียนคิดดูหกข้อนะคะ เอาไล่ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนักเรียนพูดตามอ่านโจทย์ตาม teacher ไปเลย ข้อที่หนึ่ง สองบวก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 สองทั้งหมดสิบครั้ง เอาให้เวลาหนึ่งนาทีลองคิดดูอ่ะข้อที่สองนะคะห้าบวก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 ห้าสิบครั้งเท่ากันค่ะ เอาหนึ่งนาทีลองคิดดูนะคะ ข้อที่สามค่ะ ไปนะ ทันไหมคะ เอารอแป๊บ ข้อที่สามค่ะเจ็ดบวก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 เจ็ดสิบครั้งเท่ากันค่ะหนึ่งนาทีเหมือนกันเอาคิดดู teacher จะให้นักเรียนคิดเอง ตอนนี้ไม่เสนอแนะวิธีคิดนะคะ แล้วเดี๋ยวใครมาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ มาฟังวิธีพร้อมๆกันนะคะอ่าพร้อมแล้วนะคะ ครบเนาะตอบเรียบร้อย ต่อไปข้อที่สี่ค่ะแปดบวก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 แปดสิบครั้งเท่ากันเหมือนกันค่ะเอาเราคิดดูสิคะหนึ่งนาทีต่อไปทันไหมคะ ยากไหมน่าคงต้องใช้เวลาเนาะอ่าให้ให้แป๊บหนึ่งให้แป๊บหนึ่งลองใช้เวลาแป๊บหนึ่งลองคิดดูนะคะ ตอนนี้ teacher ยังไม่เสนอแนะวิธีคิดให้นักเรียนลองหาวิธีคิดเอาเองว่าสามารถที่จะหาคำตอบนะคะแปดบวกกันทั้งหมดสิบครั้งเนี่ยได้เท่าไหร่ ตอบแล้วเนาะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ สามบวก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 สาม บวกสาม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  บวกสามเท่ากันค่ะ ทั้งหมดสิบครั้งเท่ากัน เอาลองบวกดูสิคะ หนึ่งนาทีเหมือนกัน ลองบวกดูนะคะ อย่าเพิ่งท้อ นะคะ ลองคิดดูก่อน ผิดถูกยังไงลองคิด แล้วเดี๋ยว teacher จะมาเสนอแนะวิธีคิดให้นะคะ ลองทำดูก่อน ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายละ เอา เลขมากหน่อยเนาะ ข้อที่หก ข้อสุดท้าย ข้อเก้าเนาะ โทษทีค่ะ ข้อที่หกเลขเก้าเนาะ เก้าบวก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 เก้า บวกเก้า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 และบวกเก้า ทั้งหมดสิบครั้งเหมือนกันค่ะ เอาได้ยังคะ อ่ะอีกนิดนึงใช่ไหมเอาอีกนิดนึงเอารอรอรอสำหรับคนที่ ยังคิดไม่เสร็จคิดไม่ทันที่เชิญรออีกแป๊บหนึ่ง อีกสามสิบวิ อ่าเรียบร้อยยังคะ อ่าเรียบร้อยแล้วตอบลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกัน อ้าวเรามาเฉลยข้อที่หนึ่งนะคะเอาเฉลยวิธีของนักเรียนก่อนเนาะ นักเรียนนับทีละสองใช่ไหมสองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบเนาะ เอาวิธีของนักเรียนก่อนเนาะ ยี่สิบ ถูกไหมคะใครถูกใส่หนึ่งคะแนนเนาะ ใครถูกใส่หนึ่งคะแนนต่อไป ข้อสองก็นับทีละห้าใช่ไหม ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ เท่ากันไหมคะ เอาละเท่ากัน อ่าทีนี้พาพอข้อที่สามพอข้อที่สามจะนับยากแล้วเนาะเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดนี่จะยากแล้วเนาะเจ็ดบวกกันได้สิบสี่ถ้านักเรียนเอานี่มานี่มาบวกกันก็ได้สิบสี่ สิบสี่บวกกันได้ยี่สิบแปด มันจะได้มันจะเริ่มยากแล้วเนาะเอาละ teacher เริ่มเสนอวิธีนะคะ เริ่มเสนอวิธีตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเมื่อกี้เรานับทีละสอง teacher ไม่นับแล้ว จะเริ่มใช้วิธีคูณแล้วนะคะวิธีคูณคือการบวกตัวเลขที่เท่ากันอย่างลัดเพราะฉะนั้นอันนี้เลขอะไรคะข้อที่หนึ่งเลขตอบพร้อม teacher เลขสอง โอเคเลขสอง ทั้งหมดกี่ครั้ง teacher บอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครั้ง เลขสอง สิบครั้งเห็นไหมคะ เลขสอง สิบครั้ง เลขสอง สิบครั้งมันก็จะได้เท่ากับยี่สิบ นี่เริ่มใช้วิธีแล้ว เริ่มง่ายมาไหมนักเรียนไม่ต้องไปนับทีละสองเนาะ โอเคเนาะต่อไปเลขอะไรใช้วิธีเดียวกัน เลขห้า teacher เขียนตรงไหนล่ะเอาตรงนี้เนาะ เลขห้าทั้งหมดกี่ครั้งนักเรียน สิบครั้ง เลขห้าทั้งหมดสิบครั้ง เลขห้าทั้งหมดสิบครั้ง สิบคูณห้าหรือห้าคูณสิบได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบ เห็นไหมคะ เอาละพอมาเป็นเลขเจ็ดแล้ว แทนที่จะเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสิบสี่ได้ยี่สิบแปด มันช้าแล้วเนาะ ใช้วิธีของข้อที่หนึ่งข้อข้อที่สองเลย ก็คือการคูณ คือการบวกเลขที่เข้ากันอย่างลัด teacher ใช้การคูณก็มาเลยเนาะ เลขอะไรเลขเจ็ดข้อที่สาม เขียนตรงนี้เนาะเลขเจ็ด กี่ครั้งคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครั้ง เห็นไหม ยากไหม ไม่ต้องไปนั่งบวกเลย เห็นไหมคะ สิบคูณเจ็ดได้ เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ โอเค อ้าว ได้แนวไหมนักเรียน ข้อต่อไปเลย เลขอะไรคะ เลขแปดเนาะ เนาะ เลขแปด ใช้แนวมาใช้เลยเนาะ เลขแปด กี่ครั้ง กี่ครั้งคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครั้งเท่ากัน เห็นไหม ง่ายขึ้นเห็นไหมคะ แปดคูณสิบได้ แปดคูณสิบได้ เท่าไหร่คะ แปดสิบ เห็นไหม แทนที่นักเรียนจะเอามาบวกกัน แปดบวกแปดได้สิบหก แปดแปดได้สิบหก สิบหกบวกสิบหกได้สามสอง เนาะ สามสองบวกสามสองได้หกสี่โอ ช้ามากเลยเนาะ ใช้วิธีของครูนะเริ่มเสนอแล้ว เอาละ เลขต่อไปคือเลขสาม กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครั้งเหมือนกัน สิบคูณสามได้เท่าไหร่คะ สิบคูณสามได้เท่าไหร่คะ อืม ยากไหม ได้สามสิบ อ้าวราคาทีนี้ เกมท้า เอ่อ ท้าทาย ข้อท้าทายข้อที่หก ยากไหม แทนที่เราจะมาบวกเก้า เก้าบวกเก้า เก้าสองครั้งได้สิบแปด เก้าสองครั้งได้สิบแปด สิบแปดบวกสิบแปดได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสามสิบหก โอ้ย จะเป็นลมเนาะ เพราะฉะนั้นใช้วิธีคูณเนาะ เลขอะไร เลขเก้า อ่า teacher เขียนตรงนี้นะ เลขเก้า กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบครั้ง เก้าคูณกับสิบ ได้เท่าไหร่คะ สิบคูณเก้าได้ สิบคูณเก้าได้ เก้าสิบ โอเค เห็นไหม ง่ายไหม สนุกไหมคะ คณิตคิดสนุก เห็นไหมคะ แทนที่จะบวกกันทีละสอง สิบครั้งไม่เอา เอาสองครั้งของสิบเลย สิบสอง ยี่สิบ ห้าครั้งของสิบนะว่าไป โอเคไหมคะ นะ ทุกข้อคิดเหมือนกันนะคะ การคูณคือการบวกตัวเลขที่เท่ากันอย่างลัด เมื่อไหร่มีการบวกตัวเลขที่เท่าเท่ากันแบบนี้ นักเรียนก็สามารถใช้การคูณเข้าไปช่วยนะคะ ให้คิดหาคำตอบได้เร็วขึ้น โอเคไหมคะ ค่ะ อ่าก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องคูณกันนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝาก เพลงสูตรคูณเอาอ่านไปพร้อม teacher หนึ่งรอบ เพลงสูตรคูณ บรรทัดที่หนึ่งสูตรคูณเพลินเพลง บรรทัดที่สองบรรเลงแล้วท่อง บรรทัดที่สามใครมัวยิ้มย่อง บรรทัดที่สี่ไม่ท่องก็ลืม ลืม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  อันนี้จะเป็นสูตรคูณหลังจากที่เราร้องเพลงเสร็จแล้วก็จะท่องสูตรคูณแม่สองร้องเพลงเสร็จจะเป็นแม่สามร้องเพลงเสร็จก็จะเป็นแม่สี่โอเคไหมเอาลองดูนะคะ ไปพร้อมครูเนาะลองดู teacher ไม่มีเสียงนะ ไปพร้อมครูแล้วช่วยกันร้องก็ได้นะ ถ้าใครร้องคลอไปเบาๆ เพลงสูตรคูณเนาะเสียงไม่ค่อยมีเอาพอพอพอได้เนาะเริ่มนะคะ สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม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 สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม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 สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหกสูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ ได้ไหมนะขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคนะคะนะสูตรคูณเอาไว้เท่านี้เนาะอ่านโจทย์ไปพร้อมกับ teacher เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามคูณ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง สามคูณ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสองอ่านักเรียนจำเลยนะคะ ตัวข้างหน้าเลขข้างหน้านี่คือตัวตั้ง เลขข้างหน้านี่คือตัวตั้ง ส่วนหลังเครื่องหมายคูณนี่คือตัวคูณ ตัวข้างหน้านี่คือตัวตั้ง ข้างหลังนี่คือตัวคูณ ทีนี้ถ้าตัวตั้งแค่สามแค่สามเอาสามมาตั้งข้างบนแล้วเอาสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสองมาเขียนไว้ข้างล่าง มันจะคูณตั้งห้าบรรทัด แล้วจะเสียเวลาคูณเราก็เลยนะคะ ตัวตั้งกับตัวคูณสามารถสลับที่กันได้รู้สึกคลิปที่แล้ว teacher เคยพูดไปนะคะ ตัวตั้งกับตัวคูณสามารถสลับที่กันได้ teacher สลับเอาตัว คูณมาเป็นตัวตั้งและก็เอาตัวตั้งมาเป็นตัวคูณ นะคะเอาไปคูณพร้อมกันเลยทีนี้ ตัวคูณนะคะตัวตัวตั้ง มาเป็น ตัวคูณมาเป็นตัวตั้งแล้วก็ตัวตั้งมาเป็นตัวคูณแล้วเพราะฉะนั้น ไอตัวตั้งที่มาเป็นตัวคูณเพราะฉะนั้นเราก็จะมาท่องสูตรคูณแม่สาม เราก็จะมาท่องสูตรคูณแม่สามเอามาดูสูตรคูณ แม่สาม ที่เชื่อวางแม่สูตรคูณเทียบอย่างนี้จะลาย จะลายตามไหมคะไม่ลายเนาะ ไม่ลายเนาะแม่สามเนาะ ท่องสูตรคูณแม่สาม สามคูณสองได้เท่าไหร่ดูแม่สามสามหนึ่งได้สาม สามคูณสองได้หก สามคูณสองได้หกเอา teacher ใส่เลยนะ สามคูณสองได้ เท่าไหร่คะหกเอาใส่ตรงนี้เลยนะ ต่อไป สาม คูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ สามคูณหนึ่งสามคูณหนึ่งเอาไปดูที่สามมาคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ ได้สามเอาใส่ให้ตรงกัน นะคะ สามหนึ่งได้สาม ต่อไปสามคูณสาม ก็ไปดูแม่สามอีกสามคูณสามได้เท่าไหร่คะ ได้เก้า ก็ใส่ให้ตรงกันนะคะใส่เลขเก้าลงไปให้ตรงกัน ต่อไป สามคูณหนึ่งดูซิแม่สามสามคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ อ่ะได้สาม ทวนให้เลยนะเนี่ยคะ ทวนเลยเนาะ ต่อไป สามคูณสี่ สามคูณหนึ่งได้สามสามคูณสองได้หกสามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่ได้เท่าไหร่คะสิบสองทีนี้ไม่มีตัวคูณไม่มีตัวคูณต่อแล้วเราก็สามารถใส่ได้เลยสิบสอง นะคะใส่ให้ ใส่ให้ครบเลยเราคูณได้สิบสองเราก็ใส่สิบสองใส่จุลภาคขั้นระหว่างหลัก ร้อยกับหลักพันเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือเอาสามไปคูณหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสองจะได้คำตอบคือ หนึ่งแสน สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบหก เท่าไหร่คะ หนึ่งแสนสอง หมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบหกแล้วก็มาเขียนเป็นเลขไทยสำหรับคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะคือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบหก เรามาต่อข้อที่สองเลยนะคะนักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆ teacher เลยสี่คูณหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม สี่เป็นตัวตั้ง หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เป็นตัวคูณแต่ทีนี้ถ้าเราเอาสี่มาเป็นตัวตั้งแล้วก็เอา หกหมื่น กว่ามาคูณนั้นมันจะคูณถึงห้าบรรทัดมันก็จะเสียเวลาเราเลยสลับที่เอาตัวคูณมาเป็นตัวตั้งและเอาตัวตั้งมาเป็นตัวคูณ ถ้าตัวคูณคือสี่เราก็ไปท่องสูตรคูณแม่สี่ นะคะสูตรคูณ แม่สี่ สี่เป็นตัวคูณเราก็ไปท่องสูตรคูณแม่สี่มาดูสูตรคูณที่เจอให้สี่คูณสามได้เท่าไหร่มาดูสี่คูณสามได้สิบสอง สิบสองที่เจอทดให้ดูในกระดาษทด สิบสองมีหนึ่งกับสองเราจะใส่หลักการคูณเราจะใส่เลขตัวหลังก็คือเอาสองไปใส่ เลขตัวหน้าก็คือเลขหนึ่งตัวนี้ก็คือเอาไปทด ทดตัวถัดไปก็คือหลักสิบนะคะต่อไปสี่คูณสองได้แปดทดหนึ่ง สี่คูณสองได้แปด เห็นไหมคะ ทดหนึ่งก็จะเป็นเก้า ต่อไปสี่คูณเจ็ด สี่คูณเจ็ดได้เท่าไหร่นักเรียน สี่เจ็ดได้ยี่สิบแปด สี่เจ็ดได้ยี่สิบแปดที่จะมาเขียนยี่สิบแปดไว้ในกระดาษทด เอาเลขตัวหลังไปใส่ก็คือเลขแปดเห็นไหมคะ ตัวเลขสองตัวเลขหน้านี้ก็คือเอาไปทดในหลักถัดไปก็คือหลักพัน สี่คูณหนึ่งได้สี่ทดสองก็เป็นหก บวกสองก็เป็นหกต่อไปสี่คูณหก สี่คูณห้ายี่สิบสี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ทีนี้มันไม่มีตัวคูณตัวคูณที่จะต้องคูณต่อไปแล้วเราก็ใส่ไปเลยสี่คูณหกได้ยี่สิบสี่คำตอบข้อนี้ก็คือ สองแสน สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสอง แล้วเราก็เขียนเป็นตัวเลขไทย สองแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โอเคไหมคะ ไปต่อข้อที่สามเลยนะคะ ไปข้อที่สามนักเรียนมาอ่านโจทย์พร้อม teacher เลยนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าร้อยสิบสองคูณด้วยห้า เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าร้อยสิบสองคูณด้วยห้า เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าร้อยสิบสองเป็นตัวตั้งเพราะอยู่ข้างหน้า ส่วนเลขห้านี่เป็นตัวคูณเพราะอยู่ข้างหลังเครื่องหมายคูณตรงนี้ไม่ต้องสลับโจทย์เลยนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าร้อยสิบสองเป็นตัวตั้งแล้วก็คูณด้วยห้าคูณด้วยห้าแล้วก็ไปท่องสูตรคูณแม่ห้า คูณด้วยห้าแล้วก็ไปท่องสูตรคูณแม่ห้าเห็นไหมคะถูกคูณคือห้าเอาห้าไปคูณหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นไปเรื่อยๆนะคะไปพร้อม teacher นะ ไปดูแม่ห้านะ ห้าคูณสอง ห้าหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบมา teacher มาทดตรงนี้นะในข้อที่สามมาทดให้ดู สิบมีหนึ่งกับศูนย์ เราก็ใส่เลขตัวหลัง ก็คือเลขศูนย์ ทดก็คือเลขหนึ่งในหลักถัดไปเห็นไหมคะ ใส่เลขศูนย์ สอง ห้า สิบเอาเลขศูนย์ไปใส่เอาเลขหนึ่งไปทดในหลักถัดไปก็คือหลักสิบ ต่อไปห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งได้
เป็นผู้หญิงสิ
ห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้าทดอีกหนึ่งก็เป็น
ฟ้าเหลือง
หก ใส่เลขหกลงไป
ร้อน
ต่อไป ห้าคูณเก้า ห้า เก้าเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะนักเรียนได้สี่สิบห้า teacher เขียนตรงนี้นะในกระดาษทดนะ ได้สี่สิบห้า
เรื่องผู้ชายอะ
เราก็ใส่เลขห้า เราก็ใส่เลขห้า ทดเลขสี่ เลขสี่ก็ไปทดในหลักถัดไปก็คือหลักพัน นะคะ ต่อไปห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์เอาศูนย์ไปบวกกับตัวทดสี่มันก็คือเท่าไหร่คะ ศูนย์บวกสี่ได้ สี่ ต่อไป ไม่มีตัวไม่มีตัวทดแล้วเนาะ ห้าคูณหกเอาไปดูห้าหก ห้าห้ายี่ห้าห้าหก สามสิบอ่ะ teacher เขียนให้ดูสามสิบ ในกระดาษทดเนาะเอาเลขศูนย์ไปใส่ เอาเลขศูนย์ไปใส่ทดด้วยเลขสามในหลักถัดไป ก็ทดสาม ต่อไปห้าคูณเจ็ด ห้าหกสามสิบห้าเจ็ด เท่าไหร่คะ สามสิบห้าสามสิบห้าทดอีกสาม สามห้าสามหกสามเจ็ดสามสิบแปดไม่มีตัวคูณต่อก็ใส่ไปเลยนะคะ ได้สามสิบแปด ใส่จุลภาคขั้นระหว่างหลักร้อยกับหลักพัน หลักแสนกับหลักล้านเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้ข้อสามค่ะได้คำตอบ สามล้าน แปดแสน สี่พันห้าร้อยหกสิบสามล้าน แปดแสนสี่ พันห้าร้อยหกสิบเราเมื่อเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ เป็น สามล้าน ต่อไปแปดแสน ต่อไปตรงนี้คือเลขศูนย์ ตรงนี้คือหลักหมื่นไม่มีคือเลขศูนย์ต่อไปหลักพันก็คือเลขสี่ สี่พันต่อไปกี่ร้อยห้าร้อย ห้าร้อย ต่อไปหก สิบโอเคไหมคะ เพราะนั้นคำตอบข้อที่สามก็คือสาม ล้านแปด แสนสี่พันห้าร้อยหกสิบ อ่าแล้วเราไปต่อข้อที่สี่เลยค่ะข้อที่สี่ teacher จะให้นักเรียนทำสักข้อหนึ่งเป็นการบ้านไหวไหมคะ อ่ะ teacher ตั้งให้ดูมาอ่านโจทย์ไปพร้อม teacher เลยนะข้อที่สี่หกคูณ หกคูณสอง แสนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หกคูณสอง แสนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ทีนี้ตัวตั้งคือหก ถ้ามาตั้งเอาหกมาตั้งข้างบนแล้วมาคูณด้วย สองแสนกว่ามันจะไม่สะดวกเนาะ มันจะคูณออกมาต้องหกตัว เพราะฉะนั้นเราก็สลับระหว่างตัวตั้งกับตัวคูณ เอาตัวคูณ เอาตัวตั้งมาเป็นตัวคูณ เอาตัวคูณมาเป็นตัวตั้ง เอาละพอเราสลับปั๊บ ตรงเนี้ยคูณด้วยหก คูณด้วยหก แสดงว่าเราต้องไปท่องสูตรคูณแม่เท่าไหร่คะ ลองทำเองเนาะข้อนี้ ไหวไหมเนาะ สูตรคูณแม่หก หกคูณสี่ อ้าว หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ เอา teacher ตั้งหลักให้นิดหนึ่ง หกสี่ได้ยี่สิบสี่ จำได้ไหม หกสี่ได้ยี่สิบสี่ นักเรียนเอาเลขตัวหลังไปใส่เนาะ ได้ยี่สิบสี่ เอาเลขตัวหลังไปใส่เนี่ยหลักการคูณจะคูณแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เสร็จแล้วเลขสองเนี่ยก็เอาไปทดในหลักถัดไป ก็คือหลักสิบ อ่า ข้อนี้ลองทำดูนะ ที่จะฝากทำหนึ่งข้อนะคะ โอเคไหมคะ เอาละ เรามาสรุปนะ สรุปเรื่องการคูณกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง การคูณนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตัวตั้งกับตัวคูณสามารถสลับที่กันได้นะคะ บางข้อไม่ต้องสลับที่เห็นไหมคะ อย่างเช่นข้อสาม ข้อสี่ ถ้าไม่สะดวกเราก็เอาตัวตั้งมาเป็นตัวคูณ เอาตัวคูณมาเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งกับตัวคูณสามารถสลับที่กันได้ ข้อที่สองของการคูณนะคะ คูณด้วย คูณด้วยอะไร คูณด้วยห้า แล้วก็ไปท่องสูตรคูณแม่ห้า คูณด้วยหก เราก็ไปท่องสูตรคูณแม่หก คูณด้วยแปด แล้วก็ไปท่องสูตรคูณแม่แปด หลักเกณฑ์ข้อที่สามก็คือ ถ้าคูณแล้วได้เป็นเลขสองตัว เอาเลขตัวหลังไปใส่ เลขตัวหน้าเป็นตัวทดนะคะ ทำอย่างนี้ตลอดไป จนครบ จนจบข้อ จนได้คำตอบนะคะ ลองไปฝึกทำ โอเคไหมคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ